สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอ้โหทอยอีกแล้วนะครับผมมันจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นตัว My Hero Academia กับงาน Texture ตัวที่สามนะฮะกับตัว Todoriki Shoto นั่นเองอ่าซึ่งหน้ากล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ กล่องจะมาในโทนฟ้านะฮะอันนี้ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหนึ่ง ด้านบน และก็ด้านล่าง โอเค เราจะมาแกะ ดูข้างในกันเลย ซึ่งในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าซึ่งเราต้องดึงออกมาก่อน เพราะว่า แกะดีๆฮะมันจะมีมือโผล่ออกมาจากกล่องอย่างนี้เราต้องมาแกะกล่องด้านนอกออกก่อน นี่ อ่า อ่าตัวนี้นะฮะจะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียวนะครับ ก็คือจะแยกมาเป็นครึ่งบน ครึ่งล่าง แล้วก็ฐานสามช่องแบบนี้ นะครับมา เรามาแกะรีวิวดูข้างในกันเลยดีกว่า อันนี้ฐานนะครับจะมามาในโทนสีขาว ขาวหม่น อ่าตัวขานะฮะเขาจะมีล็อกพลาสติกมาให้ด้วยแบบนี้ อืมแล้วก็แกะก่อน นี่นะฮะ อ่าแล้วก็ครึ่งบน นี่ เดี๋ยวเรามาแกะดูเช็ครายละเอียดกันนิดนึงแล้วกันมา ตัวครึ่งล่างนะฮะ ก็จะมาในโทนเดียวกับตัวเก่าๆนะฮะกางเกงก็คือจะเป็นแบบ อ่าเป็น ริ้วๆๆๆเป็นเหมือน texture ตัวรายละเอียดแบบเรซินเลย นะเนี่ยฮะกางเกงก็คือจะเป็นรายละเอียดสีก็จะมีไล่บ้าง นิดหน่อยนะฮะ อ่ามีไล่เฉดสีบ้างนิดเดียวไม่เยอะแทบไม่มีอ่ารองเท้าก็จะเป็นแบบนี้ อ่าตัวเข็มขัดรายละเอียดกางเกงอย่างฮะก็คือจะเหมือนกับตัวเก่าเลย ที่เป็นลักษณะแบบแบบแบบตัวเก่าๆเลยนะ ตัวครึ่งบนนะฮะนี่ตัวเสื้อก็จะเป็นเหมือนกัน นี่มันก็จะเป็นแบบเป็นร่องร่องร่องตารางตารางตารางนะฮะตัวเสื้อ ในในในกล้องอาจจะไม่เห็นไม่ชัดนะฮะตัวหน้านะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ดี อืม เป็นผมสองสีรอยแผลเป็นนะฮะตา อ่า ก็ถือว่า ยังคงคุณภาพอยู่นะฮะกับตัวนี้ ชึบ ไม่มีอะไรฮะตอนนี้ประกอบง่ายๆเลย เสียบบนเสียบล่างเสียบฐานเสร็จเรียบร้อยนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมา หมุนติ้วๆให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ นี่ นี่ ก็เป็นอีกตัวนะฮะที่ถือว่าทำออกมาได้ดีนะฮะของงาน Texture ตัวถัดไปที่เปิดพีรู้สึกจะเป็นไอฮารุกะไออะอุราวกะอะไรสักอย่างตัวผู้หญิงอะครับผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้ความสูงนะฮะตัวนี้มันจะอยู่ที่สิบเก้าเซน นี่ถึงนี่มันจะอยู่ที่สิบเก้าเซน อ่าก็จะเป็นไซส์ใกล้เคียงกับตัวเก่าๆอยู่แล้วนะฮะอันนี้ ผมอยากเห็นตัว All Might เลยอะถ้าเขาทำนะน่าจะเท่มากเลยนะตัวเนี้ย นี่นะฮะ โอเคอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราเอามารีวิวกันให้ดูในวันนี้นะฮะกับงาน Texture นั่นเองถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ